มาเด้อค่ะ กินต้มจับฉ่าย มื้อนี้ป้าเดือนเฮ็ดต้มจับฉ่ายเนาะค่ะเนาะ เดือนเฮ็ดแล้วแล้ว ต้มจับฉ่าย ใส่ไก่น่องใหญ่ๆเด้อค่ะเด้อ เดือนใส่ไก่น่องใหญ่ๆ ต้มจับฉ่ายพี่น้องเอ้ย ใส่เห็ดหอมนำ เห็ดหอมใส่เป็นดอกๆเลย กินกับข้าวสวยก็ได้ ข้าวต้มก็ดีเนาะค่ะเนาะ น่องไก่ ป้าเดือนใส่น่องไก่เด้อค่ะเด้อ แซ่บๆ ต้มจับฉ่าย ใส่ผักอันนั้น ผักอันกวางตุ้ง ผักกาดกวางตุ้งกับกะหล่ำปลีกับอันแครอทกับอันนี้นำเนาะค่ะเนาะ แล้วก็หัวผักกาดไชเท้า นี่ไชเท้าหัวขาวๆ ต้มใส่นำกัน แซ่บ ไว้กินกับข้าวสวยก็ได้ ข้าวนั้น แล้วแต่เราสิเฮ็ดใส่หยังเนาะค่ะเนาะ บางคนก็ใส่กระดูกหมู บางคนก็ใส่ไก่ แล้วแต่ อันนี้ป้าเดือนเฮ็ดใส่ไก่ เพราะว่าอั่นเพิ่นบอกให้ป้าเดือนเฮ็ดใส่ไก่ เพิ่นซื้อน่องไก่มาสองน่อง ป้าเดือนก็เลยเฮ็ดใส่น่องไก่บักใหญ่เนาะค่ะเนาะ เฮ็ดใส่น่องไก่ ไว้กินกับข้าวสวยก็ได้ ข้าวต้มก็ได้เนาะค่ะเนาะ แล้วแต่เรา ป้าเดือนกินฮอดกับข้าวเหนียวพู้นพี่น้องเอ้ย กินกับข้าวเหนียวก็แซ่บดี คุ้ยกินโลด ป้าเดือนตักไปแล้วก็กินกับข้าวเหนียว ตักกินซดกินซดกินแซ่บแซ่บพี่น้อง ผักเปื่อยๆซะแล้วยำกรุบๆๆๆ แซ่บหลาย ทั้งนั่นน้ำซุปก็นัวดี กินแซ่บเนาะค่ะเนาะ เบิ่งพี่น้องเอ้ย ป้าเดือนขัดครัว นี่ ขัดก็บ่เกลี้ยงดีปานใดดอกยามมื้อคืนเนาะค่ะเนาะ ก็ยังดีกว่าบ่ได้ขัด ป้าเดือนขัดมื้อกี้นี่ ยังบ่ทันแล้ว มื้ออื่นป้าเดือนสิขัดอีกอยู่ เพราะว่าป้าเดือนบ่ได้ใส่หว่านนั่นโซดาไฟ ขัดออกซื่อๆ ขัดเบื้องต้นไว้ซื่อเนาะค่ะเนาะ มื้ออื่นป้าเดือนมาขัดจั่งค่อยสิหว่านโซดาไฟ คันขัดพื้นหว่านโซดาไฟเด้อค่ะเด้อ เกลี้ยง แล้วก็เอาไฮเตอร์ไปใส่นำ ไฮเตอร์มันฆ่าเชื้อโรคนำเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดให้เชื้อโรคบ่มานั่นเนาะ เวลาเราย่างไปย่างมา ฆ่าเชื้อโรคได้ ฆ่าได้หลายอย่าง ป้าเดือนก็ขัดไปฮอดพู้นนั่นน่ะ ขัดบ่ทันแล้วดอกพี่น้องเอ้ย นี่ฝั่งทางพี้ป้าเดือนบ่ทันขัดอยู่นี่ มื้ออื่นป้าเดือนจั่งค่อยสิเอาอันนั้นมา เอาใส่แฟบนำเนาะค่ะเนาะ เอาโซดาไฟมาราดแล้วก็ใส่แฟบ ใส่น้ำยาไฮเตอร์จักหน่อย เกลี้ยงขาวดีโพดละ ป้าเดือนยังบ่ทันได้เฮ็ดแล้วอยู่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย หอยทากมาอีกแล้วนะ ช่วงนี้หอยทากหลายหลาย ไปกัดอันนั้นของป้าเดือนแหม มึงดูหอยทากมันออกมากินของ เบิ่งหนวดเขาพี่น้อง เบิ่งหนวดเขา พู้นน่ะ มันเลื้อยออกมาหากินเนาะ เขาออกมาหากิน มื้อเช้านี่ป้าเดือนก็ไปได้อยู่เสาไฟพู้น เบิ่งดู พู้นเขาออกมาหากินพอค่ำแล้ว ไปกัดต้นไม้ป้าเดือนมุ่นเบิดเลย เบิ่ง พู้นน่ะ มันออกมาหากินเนาะ ป้าเดือนจับ เบิ่งปากหอยทาก พี่น้อง หอยทากมันออกมาหากิน โอ้ย ออกมาหากินแล้วนี่ หอยทากออกมาหากินเนาะค่ะเนาะ นี่ป้าเดือนขัดบ่ทันแล้วอยู่ เดี๋ยวต้องขัดมาพี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะ เนี่ย ขัดบ่ทันแล้วอยู่ มื้ออื่นจั่งค่อยสิมาขัดต่อ มื้ออื่นค่อยสิมาขัดต่อเนาะค่ะเนาะ อันนี้น้ำข้าวม่า ซุมมันน้ำซาวข้าวที่ป้าเดือนเอาออก ป้าเดือนก็เอาใส่นี่ไว้ ใส่ไว้เนาะค่ะเนาะ มันเป็นประโยชน์เบิดซุแนว บ่ได้ทิ้งป้าเดือน ป้าเดือนขัดบ่ทันแล้วอยู่พี่น้องเอ้ย ให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำเนาะค่ะเนาะ มื้อต้มจับฉ่าย อุ่นไว้เพิ่นกินมื้ออื่นเช้า เดือนอุ่นแล้วล่ะ มันร้อนอยู่เนาะค่ะเนาะ เดือนก็สิเอาฝาปิดเท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ พี่น้องเฮา ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณทุกเลิฟเด้อค่ะเด้อ มาให้กำลังใจป้าเดือน ขอบคุณหลายๆ ได้พี่น้องเฮาซอยยู้ซอยดันจนป้าเดือนผ่านเนาะค่ะเนาะ ก็เหลืออีกค่าตรวจสอบอีกเดือนหนึ่งว่าซั่นเพิ่นว่า ก็จั่งตุ้มๆ ต่อมๆ อยู่ จักเป็นแนวใดดอก ได้แต่ภาวนาว่าให้ผ่าน ให้ผ่านล่ะเนาะ เฮาเฮ็ดเฮาก็อยากมีความหวังเนาะค่ะเนาะพี่น้อง จั่งซี้ล่ะ คันบ่ไหวก็บ่เป็นหยัง ความหวังเฮาก็มีเท่านี้ล่ะ เฮ็ดอันใดก็หวังอันนั้น คันบ่หวังก็ถือว่าเฮาอันวาสนาบ่ถึงเนาะค่ะเนาะ ก็มีเท่านี้ล่ะ พี่น้องก็ซอยสู้ซอยดันซอยเบิดซุอันซุแนว ป้าเดือนก็งมฟ้างมหมอกอยู่พี่น้องเอ้ย ไปบ่ฮอดไสหรอก ไปบ่ฮอดบ่ถึงก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อค่ะเด้อ เพราะว่าป้าเดือนก็ยังอันนั้นอยู่ ยังบ่ทันได้ผ่านการตรวจสอบเพิ่นอยู่ เราสิรออีก จั่งค่อยสิรู้ผลเนาะค่ะเนาะ ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อค่ะเด้อ มาซอยป้าเดือนเป็นกัลยาณมิตรที่ดี ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกไลก์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกการติดตาม ขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าทำมาหากินเนาะค่ะเนาะ ให้ย่อๆเยงๆขึ้นไปข้างหน้า เทิงเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า เพื่อนใหม่มาก็ช้าๆได้พร้าเล่มงามเด้อค่ะเด้อ อันใดบ่ดีบ่งามก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ให้เจริญรุ่งเรือง หวัดดีทั่วโลกเด้อค่ะเด้อ my friend good โอ้ ยามมื้อ อันของเราเป็นยามมื้อแลงเนาะ ของเขาจักเป็นยามมื้อเว็นหรือยามมื้อหยัง ป้าเดือนก็บ่รู้จักเนาะ ป้าเดือนก็สิเอาคำว่าขอบคุณอย่างเดียวเนาะค่ะเนาะ Thank you you so much my friend. ตอนนี้เราเป็นยามมื้อคืน เราก็สิบายเพิ่น บาย ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อน เอาต้มจับฉ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ